แต่เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจดี ช่วยดูแลช่วยมีการเตือนช่วยมีอะไรจุดเลย อย่างเช่นเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ อยากจะมาแนะนำให้ชัดๆเลยว่าจะป้องกันการหลับการตื่นยังไง
วิธี
ให้ปลอดภัยในการ
อ่า
อ๋อมีเหรอ
เดินทางขับรถขับราอ้าวเชิญ
ดีมาก
เราโชคดีที่ว่าเราได้ติดต่อ
ตำรวจอะไรอ่ะ
ทางฮ่องกงครับ
อ๋อ
ทางฮ่องกงเราได้ติดต่อเขาเจ้าหน้าที่มาทางด้านนั้น
ตำรวจฮ่องกง
ตำรวจชัวร์นะฮะ
ครับ
หน่วย CID ครับ หน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่ให้ทุกท่านได้ขับรถไปถึงที่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย
อ๋อดูแล
ไม่จับไม่ปรับไม่อะไรทั้งนั้นแต่
อ๋อคือดูแลความปลอดภัยอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
ครับให้ถึงที่หมาย
มีแต่ความสนุกสนาน
บางท่านเห็นหน่วยผมโบก อย่าขับรถหนีนะครับ
นี่ว่าตกใจอะไร
ตกใจนึกว่าจะจับเขาผิดกฎหมายไม่ใช่ครับ นี่จะคอยบอกคอยเตือน บางทีขับรถไปคนเดียวเนี่ย อันตรายจะมี
ถ้าเกิดขับไปคนเดียวเนี่ยโอกาสหลับในจะมีสูง
ไม่ใช่สูงครับ 100% ถึง 150% ด้วยซ้ำไป
อ๋อนี่แสดงว่าเลยไปเลย
เลยไปเลยครับ ยิ่งขับไกลยิ่งอันตราย
โอ้ อ๋อแล้วขับคนเดียวมันก็จะไปทำไงล่ะครับ
อ้าวมีวิธีง่ายมากแล้วครับพออ้้าว
โอ
โอ้โหคุณเท่งฮะลองขับกันดูครับสมมติว่าขับคนเดียว นี่โอกาสหลับในนี่สูงมาก
เอ๊ะปกติเขาไม่ค่อยไปคนเดียวนะคนนี้
ผมเคยรู้มาแบบนั้นแต่ผมไม่กล้าพูดครับ
ทำไมเที่ยวนี้เขาไปคนเดียว
อันนี้ พวงมาลัยครับ
โอ้พวงมาลัยชัดๆเลย
นี่ครับเห็นแล้วครับมีทั้งพวงมีทั้งมาลัยครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับเริ่มง่วงแล้ว
โอ้นี่ไงครับคนนี้เริ่มง่วงแล้วไง
เห็นไหมครับ นี่อันตรายนะขอบอกว่าอันตรายถ้ายิ่งขับไป
นี่เขายังฝืนสู้กับตัวเองอยู่ตลอด
ยิ่งขับไปยิ่งฝืนนะฝืนนะครับเห็นไหม
ตบแล้วตบแล้วตบแล้ว
ตบแรงแล้ว
ตบแล้วตบแล้ว
เนี่ย เพื่อจะให้ฟื้นสติมาครับมองอะไรมองอะไร
อะไรเนี่ยเขาก็มีปัญหากันอยู่ทุกเบรกเลยเนี่ย
ขับรถ
นี่นะผมกำลังจะบอกว่านี่ขับนี้อันตรายอันตรายมาก
หายแล้วหายแล้วหายแล้วครับ
หาเอาได้เนี่ยอย่างนี้วิธีแก้ วิธีแก้ของหน่วยผม
ครับ
จะมีเพื่อนไปนั่งข้างๆเลยขับร่วมเดินทางเป็นเพื่อนไปกับท่านเฮ้ยเฮ้ย มองกันแล้ว
ไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว
เอา
อย่างนี้ก็จะชวนคุยมันจะไม่เหงา
ชวนคุย
ไปไหนครับเนี่ย
แล้วมันก็จะไม่หลับ
ไปบ้านต่างจังหวัดครับ
โหไกลนะเนี่ยไปทำไมไม่มีธุระอย่าไปดิ
เขาจะไม่รู้เขาบอกไม่รู้
ไปทำไมอ่ะ
มาคุยหรือมากวนเนาะ
ไม่มีธุระจะไปได้ยังไงหรอก
นี่ไม่รักครอบครัวเนี่ยไปต่างจังหวัดต้องครอบครัวไปด้วยลูกเต้าต้องไปด้วย
ครอบครัวผมอยู่นู่นแล้วผมตามที่หลังผมมีงาน
เอ้ยคุณอย่าพูดกับผมอย่างนี้คุณไม่ใช่คนอย่างนั้น คุณเหยียบเบรกทำไมอ่ะ
ลงมาต่อยผมข้างล่างมา
เห็นไหมพอลงมาปั๊บเขาจะขอโทษเขาก็จะขอโทษ
อ๋อจะไม่หลับละ
ไม่หลับแล้วนี่ให้เขาสนุกสนาน
อ๋อกุศโลบาย
นี่คือว่าเดี๋ยวลงไปสนุกสนานขึ้นมาขับต่อได้อีกนะ
นั่นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะแวะหาเด็กผมหน่อยผมมีกิ๊กอยู่แถวนี้
ขอโทษนะครับผมใช้ภาษาแบบบ้านๆนะครับ
ครับผม
ลงจากรถไป
แต่ผมไม่อยากให้คุณหลับนะคุณหลับในบ่อยอ่ะผมอยากเดี๋ยวแวะ
ให้ผมหลับในดีกว่าเนี่ยลมเสียแล้วเนี่ย
ไปผมเดี๋ยวแวะวันเพื่อนผมมีกิ๊กอยู่แถวนั้น
คุณอย่าเอาผู้หญิงมาอ้างกับผมเลย
โอ้โหผู้หญิงเพียบเลย
จริงปะเนี่ย
เพียบเลย
หายง่วงเลยหายง่วงเลย
ของผมไม่จำเป็นทิ้งก่อนมันหนักรถ เดี๋ยวรับพี่
ขับชนได้ไหม
อะไรนะ
ขับชนได้ไหม
ชนอะไรอ่ะชนอะไรอ่ะ
นี่
บริการนวด
การนวดด้วย
เจ้าหน้าที่
นี่
จะไปเจอที่ไหนบ้างเนี่ยดีจริงๆ
นวด
เดี๋ยวจะรู้ว่าหลับได้แป๊บเดียวเลย
นั่นเริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วเอาเหยียบแล้วเอาเบรกนอนก่อน ขับแทนขับแทนเนี่ย
เอาไม่นวดหรอ
ครับเนี่ยขับแทน
ว่าจะไม่ได้อย่างนี้ช่วยผมไม่ได้หรอกอย่างนี้ง่วง
เอ้า
เหรอ
ง่วงผมมีอย่างเดียวที่ไม่ง่วง
ยังไง
ลงมา
คุณจะง่วงนะ
ลองนั่ง
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
ไม่ใช่ ขึ้น นี่แล้วเนี่ย
ครับผมเชิญครับ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมแบบโอ้โหดูแล
เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่
เชิญเลยครับคุณไม่เกี่ยวด้วย
ที่รู้ว่าเพลงไม่ใช่แบบนี้
ไม่ได้ผมต้องขับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไอ้กั๊ก
เชิญเลยครับ อย่างนี้ไม่มีง่วง
ครับ
อย่างนี้ขับไปแล้วตามจะซอกแซก
หาอะไร
ฮะ
หาอะไร
แหมนี่รู้เนี่ย
ผมไม่รู้หาที่ทานข้าว
หาร้านข้าวต้ม หาร้านข้าวต้ม
ไปกินทำไมล่ะข้าวต้ม
แต่ยังไงก็ง่วงถ้ามีผู้หญิงนั่งด้วยก็ยังง่วงอยู่
คุยกับแม่
ลงกันดีกว่าไหม
เชิญครับเชิญครับลงเลยครับ รถกำลังวิ่งอยู่คุณก็ลงได้นะ